สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์บายฟ้าลดาค่ะสำหรับคลิปนี้มาฟังนิทานอีสปกันนะคะ เรื่องนกกระสาและชาวนาค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีหนองน้ำใหญ่หนองน้ำหนึ่ง ซึ่งในหนองน้ำนี้ มีนกกระเรียนหากินอยู่ และนกกระสาก็หากินอยู่ในหนองน้ำนี้เช่นกัน นกกระสาเป็นนกซื่อๆ และเชื่อถือได้โดยธรรมชาติ เจ้านกกระสาตัวนี้มันได้รับคำเชิญไปให้ร่วมงานรื่นเริงกับพวกนกกระเรียนในทุ่งแห่งหนึ่ง ซึ่งมีต้นไม้เพิ่งปลูกใหม่ๆ เจ้านกกระสาและเหล่านกกระเรียนต่างก็เฉลิมฉลองและมีความสุขกันอยู่ในงานนั้น ว่า งานเลี้ยงจบลงด้วยความหายนะ เมื่อนกทุกตัวติดตาข่ายของชาวนา เจ้านกกระสาขอร้องให้ชาวนาปล่อยมันไป ได้โปรดเถิด ได้โปรดปล่อยข้าไปเถิด เสียงมันอ้อนวอน ข้าเป็นตระกูลนกกระสาที่ท่านก็รู้ดีว่าเป็นนกที่ซื่อสัตย์และนิสัยดี อีกทั้งข้ายังไม่รู้ว่าพวกนกกระเรียนเหล่านี้จะเป็นพวกนกขี้ขโมย ได้โปรดปล่อยข้าไปเถิด ข้าเพียงแต่ได้รับคำเชิญมาและมาร่วมสนุกกับเหล่านกกระสาเท่านั้น ข้าไม่รู้เรื่องอะไรเลย ชาวนาปล่อยข้าเถิด ส่วนกลุ่มนกกระเรียนที่โดนตาข่ายของชาวนาต่างพากันเงียบกริบ ชาวนาพูดขึ้นมาว่า เจ้าอาจจะเป็นนกที่ดีมากนะ เจ้านกกระสา แต่ข้าจับเจ้าได้พร้อมกับพวกนกกระเรียนเหล่านี้ พวกนกกระเรียนเหล่านี้ขี้ขโมยเป็นอย่างมาก และเจ้าเป็นตัวเดียวที่อยู่ในกลุ่มกับนกกระเรียน เจ้าจะต้องได้รับโทษเช่นกัน ชาวนากล่าว ไม่ ข้าไม่ใช่นกขี้ขโมยนะ ชาวนา ท่านก็รู้นี่ ท่านอย่ามาเหมารวมนะ เจ้านกกระเรียนพูดขึ้นมา ชาวนาบอกว่า ไม่ล่ะ เจ้าจะต้องมีนิสัยเช่นเราพวกนกกระเรียนพวกนี้ เจ้าจะต้องเป็นนกที่ขี้ขโมย ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าเด็ดขาด เจ้าและนกกระเรียนจะต้องได้รับโทษอย่างหนัก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเรามักถูกตัดสินจากเพื่อนพ้องที่คบหากันอยู่เสมอ เราคบเพื่อนเช่นไร ใครๆก็สามารถที่จะมองดูได้ว่าเราอาจจะนิสัยเหมือนเพื่อนที่เราคบก็ได้ ขอบคุณนิทานอีสปขอบคุณภาพสวยๆจาก Pinterest ขอบคุณเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมคลิปและให้กำลังใจตลอดเวลาสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ